หน้าร้อนแบบนี้คงอยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพและเดินทางง่ายสะดวกสะดวกเนี่ยต้องมาที่เกาะล้านเลยครับจากตัวกรุงเทพเดินทางมาถึงพัทยาเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงเลยพาร่างกายมาชาร์จแบตนอนฟังเสียงทะเลชิวๆเก็บบรรยากาศสวยๆประทับใจประทับใจไว้กินอาหารทะเลอร่อยๆเนี่ยต้องมาที่เกาะล้านเลยครับเดินทางมายังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีขนส่งหมอชิดนะครับ อยู่ที่คิวรถตู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่เกาะล้านนะครับ เราจะไปลงกันที่แหลมบาลีไฮนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าวันนี้แพนจะพาไปเที่ยวที่เกาะล้านที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันที่อาคารซีนะครับภาคตะวันออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ช่องหนึ่งสองเก้านะครับ เพราะว่าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้มารอที่นี่นะครับ ก็จะเป็นเอ่อไปลงเกาะล้านเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานั่งรอรถกันนะครับ เดี๋ยวเติมพลังกันนิดนึงนะครับ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะครับ นอนไม่ค่อยหลับเลย สงสัยอาจจะตื่นเต้น รถมาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นมินิบัสกันนะครับเพื่อนๆขึ้นรถมาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอรถออกนะครับ
แล้วก็เริ่มออกเดินทางได้แล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงครับแพนขึ้นรถตู้รอบแรกเลยนะครับ ค่ารถเป็นรถตู้มินิบัสนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พี่เขาจะไปส่งเราถึงแหลมบาลีไฮเลยครับ แล้วก็ต่อเรือไปอีกทีนึง นั่งเล่นนอนเล่นแป๊บๆก็มาถึงแหลมบาลีไฮแล้วครับ วันที่แพนมานะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยครับ ที่นี่จะไปเกาะล้านได้ สอง แบบนะครับ ก็คือแบบสปีดโบ๊ทแล้วก็แบบเรือใหญ่ ใครเมาเรือหายาทานไว้เลยครับ
ตอนนี้เราก็ถึงที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮแล้วนะครับ จะบอกว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ขนาดเรามาวันธรรมดานะครับ โห ตอนนี้จะเป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะครับ มุมนี้ถ่ายจากท่าเรือนะครับ ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะครับ อยู่ในระหว่างที่ รอขึ้นเรือรอบสิบโมงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ถึงท่าเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมข้ามไปที่เกาะล้านกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือกันนะครับเพื่อนๆ เป็นเรือรอบพิเศษนะครับ รอบเก้าโมงครึ่งนะครับ ค่าเรือก็คนละสามสิบบาท
ขอความร่วมมือนะครับ ไม่สวมใส่เจ้าท่าไม่ปล่อยให้ออก
ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือหน้าบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆคนก็เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบริเวณรถที่ทางที่พักจัดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมารับนะครับ อากาศตอนนี้ก็ลมเย็นสบายดีครับ แดดก็แรงดี <laughs> พี่เขามารับแล้ว โอ้ยรถแจ๋วเลย ขึ้นก่อนเลยเถอะ อือ เออ ครับ อ๋อ คนเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายของนะครับ เยอะเลยนะครับ มีที่เช่ารถให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาด อยู่หน้าวัดเลยนะครับเพื่อนๆ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่พัก Winner View ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ Winner View นะครับ Winner View เจอเจ้าน้องตัวเล็ก <laughs> น้องเหมือนจะง่วงนะครับ
แพนมาถึงที่นี่นะครับประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเอากระเป๋าไปเก็บแล้วจากนั้นก็มาหาอะไรรองท้องกันก่อนเลยครับเป็นร้านอาหารโต๊ะกับข้าวนะครับเยื้องๆจากที่พักเองบรรยากาศในร้านก็ดีมากๆเลยนะครับอาหารก็อร่อยครับใครพักแถวนี้มาลองกันนะพอกินข้าวอิ่มแล้วนะครับจากนั้นแพนก็ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลให้ตัวเองนะฮะใครเดินทางมาถึงแล้วก็มีเวลานะครับแนะนำให้มากราบท่านเลยครับวัดจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดเลยนะครับมาง่ายมากๆ
เดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำกันนะครับ นี่เลย ห้องน้ำก็ใหญ่โตเลยนะครับเพื่อนๆ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย สะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้าน ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวให้เห็นชัดๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแล้วก็ เปิดออกมาก็จะมีม่าน พอดีแพนมากันสามคนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องใช้เตียงเตียงเสริมด้วยนะครับ นี่เลย น่ารักมาก Winner View นะครับ Winner View เพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ย เดี๋ยวลองดูที่เพจเขาได้เลยนะครับ มีน้ำให้ด้วยสามขวดนะครับ มีแก้ว นี่เลย โซนข้างนี้ก็จะเป็นสามารถตากผ้าได้นะครับเพื่อนๆเปิดออกมาก็จะเป็นทะเลเลยครับ มีที่นั่งให้ด้วย นี่เลย ตอนนี้ตอนนี้น้ำกำลังลงอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำก็จะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลย ใช่ นี่เลยบรรยากาศดีมาก ห้องของแพนก็คือพักเอ่อคืนละพันแปดนะครับพักได้สองคนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้เตียงเสริมอย่างเงี้ยครับก็จะเพิ่มอีกสี่ร้อยนะครับเป็น สองพันสองร้อย บาทนะครับ นี่เลยเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวติดต่อทางเพจได้เลยครับผม โอเค เดี๋ยวแพนจะขออนุญาตไป อาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายแก่ๆหน่อยนิดนึงเดี๋ยวจะออกไป ตะลอนนะครับเดี๋ยวจะไปที่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวนะครับหาดตาแหวนนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ แดดไม่ค่อยมีนะครับครึ้มๆหน่อยนิดนึงครับ กำลังอากาศกำลังโอเคเย็นสบายครับ คนก็เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ คนมาเล่นน้ำเยอะมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาตาแหวนกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลยอันนี้จะเป็นทางลงนะครับก็จะชันนิดนึงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ ขับรถไม่ค่อยเก่งนะครับก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็จะค่อนข้างชันเลยนะครับ อย่าลืมกำเบรกกันด้วยนะ
โค้งตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะค่อนข้างจะอันตรายเลยนะครับเพื่อนๆแนะนำให้อัดสองหรือขับคนเดียวก็ดีนะฮะอย่าลืมชะลอกันด้วยนะครับ
ชันเวอร์
และแล้วเราก็มาถึงหาดตาแหวนแล้วนะครับ ถ้าขับเข้าไปเลี้ยวขวาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นหาดทองหลางครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหาดตาแหวนมีอะไรบ้างนะครับ
หาดตาแหวนนี้จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เลย ก็จะมีร้านอาหารมีที่พักนะครับเยอะแยะเลยนะครับ เยอะมาก นี่ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดทองหลางนะครับเพื่อนๆ มีโขดหินให้ถ่ายรูปสวยมากๆ นี่เลยครับ ขับเข้ามาในหาดตาแหวนนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เอ้ยเลี้ยวขวา ขับเข้าขับเข้ามาหาดตาแหวนนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลี้ยวขวา เสร็จแล้วเราก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับ วิวสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เลย อืม นี่เลย ก็จะมีหิน หินด้วยนะครับ นี้ สามารถลงมาถ่ายรูปได้นะครับเพื่อน ลงมาถ่ายรูปได้ เลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดแสมนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ อ่า โอ้ สวยมาก ไม่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไป ที่ถ้ำกันนะครับ เราจะไปถ่ายรูปที่ถ้ำกัน เพราะว่าตอนนี้น้ำยังไม่ขึ้น นะครับ เดินเข้ามาในหาดแสมนะครับ เพื่อนๆก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ เลย ลมแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ ถ้ำลับกันนะครับ ถ้ำลับถ้ำลับ เจอเจ้าถิ่นนะครับ เจอเจ้าถิ่น น่ารัก นักท่องเที่ยวก็จะเดินไปที่ถ้ำลับกันนะครับ นู่นเลย เพื่อนเห็นไหม เพื่อนจะซูมให้ดูนะครับ นี่เลยครับ ที่ถ้ำลับ เราต้องเดินสะพานไปนะครับ ข้ามสะพานไป ถ้ำอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ
ออกจากหาดทองหลางแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่ผาหน้ายักษ์กันต่อครับ ขับมาเจอถนนเส้นนี้นะครับ จะบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ เห็นวิวพัทยาเลย ทางจะค่อนข้างชันนะครับ แนะนำให้ค่อยๆขับนะครับ อย่าลืมกำเบรกกันด้วยนะครับ ค่อยๆไปนะ พอเจอเนินดินตรงด้านขวามือนะครับ จากนั้นให้เลี้ยวขวาไปเลยครับ แล้วขับตรงมาเรื่อยๆเลยครับ
เราก็ถึงแล้วนะครับ ทางไปผาหน้ายักษ์นะครับ โอเคก็เดินไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปผาหน้ายักษ์กันนะครับเพื่อนๆ ต้องสู้ ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆข้างหน้า หอบกันเลยทีเดียว จริงๆก็เดินมาไม่ไกลนะครับ ใกล้ๆ โอ้โห โอ้โห หายเหนื่อยกันเลยครับเพื่อนๆ ทางเดินขึ้นไปนะครับ สวยมาก สวยมาก อืม สมกับการเหนื่อย สวยมาก สมกับการเหนื่อยกันเลยทีเดียว <laughs>
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
แล้วก็กลับออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อนะครับเพื่อนๆ เริ่มจะค่ำแล้ว เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราก็จะมากินหมูกระทะบุฟเฟ่กันที่เจตุ้มนะครับ ตอนนี้ของก็จะเยอะมากเลยครับเพื่อน สามเก้าเก้านะครับ สามเก้าเก้า Good morning ตอนเช้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้า บรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะครับ อาหารเช้าวันนี้นะครับ
กินอิ่มแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะแวะอีกหาดหนึ่งที่ยังไม่ได้มาเมื่อวานนะครับ เป็นหาดเทียนนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้มาตอนเย็นนะครับ แต่ว่าวันนี้แพนมาตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยน้ำก็จะลงเยอะมากๆเลยนะครับ ฝนเนี่ยก็เริ่มตั้งเค้ามาเลยครับ <laughs>
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดเทียนนะครับ อ่ะ ฝนเริ่มมาละ ครึ้มๆมาเลย ก็มีคนปรับปลายนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ เลย
จุดต้นไม้ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันมากเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยน้ำก็จะขึ้นมาจนถึงต้นไม้เลย
เที่ยงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเต็มก่อนออกก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะเต็มออกเลยนะครับ
ได้เวลากลับแล้วนะครับ
ไม่ต้องรอให้เที่ยงนะครับ
ได้เวลากลับแล้วนะครับเพื่อนๆ ขึ้นเรือรอบ สิบเอ็ดโมงนะครับ รอบ ขากลับ
จบทริปซะแล้วนะครับ กับทริป สอง วัน หนึ่ง คืนเกาะล้านนะครับ เป็นทริปที่สนุกมากๆเลยนะครับ มีโอกาสจะมาใหม่แน่นอน